ลายมือนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเจอกันตั้งแต่ตอนที่ อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ตอนจะเลือกจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือตอนจบม หก อะไรก็แล้วแต่ จะต้องวางแผนให้เห็นเลยว่า คนคนนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่ สู้งานในลักษณะที่จะต้องมีความรับผิดชอบเขาเป็นคนเบื่อง่ายเรามาดูเห็นไหมฮะ เส้นใจจะออกไปในลักษณะเหมือนเกลียวเชือก เหมือนเชือกวานิลามณิลาเนี่ยมันออกในลักษณะคลายๆเป็นหมดทั้งสามเส้นเลยมือในลักษณะนี้เนี่ย จะเป็นมือในลักษณะคือชอบชกใต้เข็มขัดพูดง่ายๆคือชอบใต้โต๊ะชอบเทาๆนะคะไม่ชอบทำงานอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยชอบใช้การ connection และก็เส้นใจนะคะ เส้นใจเนี่ยขาดเป็นช่วงๆเขาเป็นคนถ้าให้ไปทำงานอะไรหนักๆเขาจะไปเบื่อง่าย นะคะความรับผิดชอบงานไม่ถือว่าดี มือถ้าเขาไปรับผิดชอบงานบริษัทอะไรเนี่ยที่ต้อง ตอกบัตรตอกอะไรจับเวลาเนี่ยเขาไม่ชอบเส้นสมองก็สั้น เป็นคนใจร้อนตัดสินใจเร็วเส้นชีวิตก็สั้น เขาเป็นคนเบื่อง่ายไม่ชอบทำอะไรที่จำเจฉะนั้นงานของเขาต้องเป็นงาน connection ติดต่อประสานงานทำตรงนู้นตรงนี้เป็นตัวกลางเป็นเซลล์เป็น marketing นะคะเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นทั้งสองมือเลย ความรับผิดชอบ ครอบครัวก็ไม่เท่าไหร่ เห็นไหมเส้นใจก็สั้นไอ้ขอโทษเส้นใจสั้นเส้นสมองสั้นเส้นชีวิตสั้นเขาเป็นคนชอบทำอะไรสบายสบายเบิร์ดเบิร์ดเด็กคนนี้ต้องเรียนไปในลักษณะของการตลาดหรือพ่อค้าคนกลางนะคะเป็นตัวกลางตัวจัดจำหน่ายอาจจะมาทำที่ดินจัดสรรแปลงหนึ่งแล้วก็ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง นะพอมีเงินก็อาจจะไปรับขายฝากรับอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอาชีพอะไรที่จะมาบังคับกับตัวเขา นะคะเขาชอบไปกระโดดโลดเต้นไปเนี่ยคนนี้ต้องไปในแนวนี้ฉะนั้นเมื่อนะคะเรารู้ลายมือลูกหลานท่านเป็นยังไงท่านก็ต้องวางแผนให้ถูกถ้าเด็กคนนี้ไปเรียนเถอะลูกนะคะตั้งหน้าตั้งตาเรียนความอดทนทางด้านจิตใจเขาไม่ได้เลยนะความรับผิดชอบงานก็ความรับผิดชอบครอบครัวก็ไม่ดีใจก็ร้อน ขอโทษนะตัดสินใจเร็วใจก็ร้อนใจก็คือเส้นชีวิต นะคะเส้นสมองคือความคิดที่สั้น เส้นใจคือรับผิดชอบเห็นไหมฮะเป็นทั้งสองมือฉะนั้นเด็กคนนี้ต้องไปในลักษณะ connection นะคะการติดต่อเป็นตัวกลาง อยู่ไม่ติดที่อย่างเงี้ยเขาชอบวันนี้ฉันไม่ไปนะ นอนดึกตื่นสายรู้จักคนเยอะๆนี่แหละคนนี้ต้องไปในแนวนั้นเลยค่ะนะคะจำเป็นต้องจบ มหาลัยไหม ต้องเป็นวิชาชีพอย่างนี้เด็กคนนี้นะคะให้เรียนรู้นอกตำราหลายคนเยอะแยะไปที่มีความรู้สร้าง connection อะไรได้ คอมทำได้ไหมอ่าคอมก็ไปเรียนคอมภาษาได้ไหมก็รู้ภาษาอะไรประมาณนี้เขาไม่ต้องไปเรียนจนถึงโอ้โหต้องไปภาษาก็ให้เก่งเป็นเลิศเลยไม่ใช่เรียนเพื่อพบปะผู้คนได้ค่ะ นะคะเนี่ยให้รู้ว่ารวยได้ไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหมีปริญญาตรีปริญญาโทไม่จำเป็นเอาประสบการณ์ชีวิต นะคะเขาคนนี้จะเป็นในลักษณะนั้นค่ะ